หวัดดีพี่น้องหวัดดีจ้า วันนี้ยายถ่ายถ่ายก็จะพามาดู เขาเรียกอะไรอ่ะ มันหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาวเสร็จแล้วทีนี้เสื้อผ้าของหน้าร้อนอ่ะ เราก็จะต้องเลือก เลือกเขาเก็บไว้พี่น้อง จะต้องเลือกเขาเก็บไว้เลย เพราะว่า อย่างกางเกงขาสั้นหรืออะไรพวกเนี้ย เราจะต้องเลือกเขาเลย เพราะว่าเราจะได้ใส่เขาไม่ได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันหนาว ปีหนึ่งอะก็ต้องมาเลือก เลือกเสื้อผ้าที่ เขาเรียกอะไรอะต้องใส่แขนยาวเนาะ เพราะหนาวมาแล้วเสื้อแขนสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องหันมาใส่แบบ ทุกอย่างก็ต้องเป็นแขนยาวหมดพี่น้องเพราะมันเย็น ส่วนเสื้อหน้าร้อน เราก็ต้องเลือกเขาเก็บไว้ เพื่อที่จะไว้ใส่ปีหน้า เนี่ยเราก็ต้องมาเก็บ หา หาทำ เพราะอย่างมันจะต้องเป็นเสื้อแบบนี้พี่น้องถึงจะได้ใช้ เพราะงั้นมันจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าเสื้อที่เป็นแขนสั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บหมด ชีวิตของคนที่นี่ประเพณีที่นี่นะพี่น้องเนาะ ประเพณีที่นี่เขาเป็นแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ เราก็ต้องเนี่ยต้องเป็นเสื้อแขนยาวหมดพี่น้อง หนาวอ่ะบางทีก็ลบศูนย์องศาเงี้ยพี่น้อง เราก็จะมาใส่แต่ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย นี่คือตัวอย่างถ้าอย่างเงี้ยพี่น้องเราจะต้องเก็บหมดเลย เก็บแล้วเราก็ใส่ถุงไว้หรือก็ถ้าเรามีตู้เราก็หาตู้ใส่พี่น้อง เราจะต้องใช้เสื้อหนาวหมดเลย ส่วนอะไรที่เป็นแขนสั้นเราก็ไม่ได้ใส่แล้วเราก็ต้องเก็บเขา อันนี้ก็เป็นผ้า เวลาใส่ไปทำงานพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวคอมันจะเย็นเราก็ต้องปิด เราก็ต้องปิดหาความอบอุ่นแล้วทีนี้เราต้องเสื้อหนาๆพี่น้อง เราก็ต้องบอกลาหน้าร้อนไปซะให้เรียบร้อย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยชุดนอนอะไรหรือเสื้อผ้าอะไรที่เป็นแขนสั้นเนี่ยเราไม่ได้เลยพี่น้อง เราก็ต้องเก็บ นี่คือวิถีชีวิตของยายไทยที่ อยู่ที่นี่พี่น้องมันเป็นประเพณีของเขาอะ ร้อนมาก็ใส่ เสื้อหน้าร้อนพอหนาวมาก็ต้องเป็น เสื้อ winter เป็นช่วงหน้าเขาเรียกอะไรหน้าหนาว อะไรพวกนี้เราก็เลือกใส่แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราจะออกนอกบ้านเราก็ต้องเป็นเสื้อแบบนี้พี่น้องแขนยาวจ้ะ เพราะมันหนาวเย็นเราต้องกลับมาใช้ ถุงมือผ้าพันคอ ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่แบบเนี่ยเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้แล้วพี่น้องเราต้องเก็บเลยค่ะ เราก็ไปไว้ใส่ปีหน้า ถุงเท้าเราก็ต้องใส่แบบหนาๆเพราะมันเย็นพี่น้องเอ้ย ถุงเท้าถุงเท้าก็ต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง เนี่ยค่ะ ต้องหนา อันไหนที่เรา เป็นสั้นๆเราก็ต้องทิ้งหมดต้องเก็บ เอาไปไว้ ใส่ปีหน้าใส่ถุงไว้พี่น้อง ตอนนี้เราจะใช้เสื้อผ้าแบบนี้พี่น้องจ๋าเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะเราจะต้องใช้เขา เราก็ต้องมาเลือก <coughs> มาเลือกเขา ยายปีนึงก็ต้องมานั่งเลือกเสื้อผ้าพี่น้อง เพราะเราต้องออกไปทำงานถ้าอย่างเงี้ย เราจะต้องใช้ อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็ใส่ถุงดำไว้พี่น้องเพื่อปีหน้า นี่ต้องมานั่งเลือกพี่น้องจ๋า เพราะมันหนาว เดี๋ยวให้ดู นี่คือวิถีชีวิต เวลาที่อยู่ในบ้านนะพี่น้องเนี่ยมันมีเครื่องอันนี้เห็นไหมคะ เครื่องปรับความร้อนตอนนี้ยายเปิดอยู่ เปิดถึงเลขสี่พี่น้อง จะตากผ้าตากอะไรแล้วก็ห้อยเขาไว้ เพราะ ไม่งั้นมันก็หนาวเย็นพี่น้อง เราจะต้องในบ้านเราก็จะต้องมีเครื่อง ทำความอุ่นให้เราอุ่น นี่คือวิถีในฤดู เขาเรียกฤดูหนาวพี่น้อง ฤดูหนาวของ ฟรังก์เฟิร์ต หรือถ้าเขาเรียกเต็มที่ก็คือช่วง winter หนาวจัด เราก็ต้องมาจัดการแบบนี้ ถุงเท้าเราก็ต้องหาที่อุ่นที่สุด ไม่งั้นเป็นตะคริวพี่น้องเอ้ย นี่เราจะต้องอย่างนี้พี่น้อง ให้หนาที่สุดเพื่อปกป้องเท้าเรา เพื่อความอบอุ่นพี่น้องจ๋า นี่แหละจะต้องมานั่งวันนี้จะต้องเลือก เลือกทำเพื่อจะเก็บเพราะว่ามันตอนนี้มันก็สิบองศาแล้วนะพี่น้องยิ่งก็จะลดไปตลอด เพราะฉะนั้น ยายก็ มาบอกพี่น้องว่าเนาะชีวิตของคนที่นี่นะของยายมันเป็นแบบนี้พี่น้อง ถ้าวันไหนอยู่บ้านเราก็ต้อง ทำแบบนี้เลือกเสื้อผ้าเพื่อที่จะไว้เอาเวลาออกไปข้างนอก นี่ก็จะเป็นเสื้อ หนาวสำหรับ winter ทั้งนั้นเลยพี่พี่น้องที่เราจะต้องใช้ในเวลาออกไปทำงาน โอเคนะคะ นี่คือวิถีของยายไทยๆที่อยู่ที่นี่ ให้ได้ พี่น้องได้เห็น ว่านี่แหละยายไทยเป็นแบบนี้ค่ะ ชีวิต โอเคนะคะ พี่น้องดูแลรักษาตัวเองเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายไตไตด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ เพราะช่วงนี้ก็คงจะมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเพราะมันเป็นช่วงหน้าหนาว ยายไทยก็จะเอามา ลงคลิปให้ดูนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีเนอร์สวัสดีค่ะ